ลัคนาราศีมีน การโคจรของดาวอังคารพฤหัส ศุกร์ และราหูที่เด่นมากในเดือนพฤศจิกายนนี้ ส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของท่าน มาดูไปตามลำดับทีละดวงนะครับ ลัคนาราศีมีน มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตนุลักษ์หรือเป็นดาวประจำตัวครองราศีมีนและก็ ราศีธนูนะครับ เมื่อพฤหัสบดี โคจรเข้ามาที่ภพปุตตะ ปุตตะนี่แปลว่าลูกหลานบริวาร แปลว่าสิ่งใหม่ๆ แปลว่าความสุขใจการดื่มการฉลองลาภลอยการพนันการเสี่ยงโชค ในความหมายหลายอย่างแต่ก็ไม่ใช่ว่าต้องทุกอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาแต่ละท่านด้วย แต่การที่ดาวพฤหัสบดีเข้ามาภพปุตตะเนี่ยพฤหัสบดี ทรงพลังมากเขาเรียกว่าเป็นมหาอุดมหาอุดเนี่ยจะเป็นลักษณะของ อิทธิฤทธิ์ ที่จะทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้า ส่วนคำว่าเกษตรเนี่ยหมายถึงความมั่นคง จะเป็นลักษณะของบุญญฤทธิ์ บุญญฤทธิ์นี่ก็คือเกิดมาดาวเป็นเกษตรก็คือมีความเข้มแข็งมาตั้งแต่กำเนิด ส่วนมหาอุดเนี่ยต้องภาคเพียรพยายามก่อร่างสร้างตัวเองดังนั้นเมื่อดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตนุลักษ์ดาวประจำตัวแล้วก็เป็นดาวภพกัมมะ ที่แทนความหมายว่า พฤติกรรมการกระทำการใช้ชีวิตภาระหน้าที่การงานตำแหน่งงานเนี่ย เมื่อมาอยู่ที่ภพปุตตะ ต้องพัฒนาและลงมือด้วยตัวเอง แล้วจะทำให้พฤหัสบดีมีพลัง พลังแห่งปัญญาพลังแห่งคุณธรรม พลังแห่งกัลยาณมิตรพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งคุณธรรมดาวแห่งปัญญานะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็คือดาวพฤหัสบดี เมื่อเป็นมหาอุดในภพปุตตะก็จะแปลว่าคุณ มีความเจริญก้าวหน้า บางคนก็เหมือนเกิดใหม่ มีความสดชื่นสดใสเบิกบาน บางคนก็อาจจะได้ตำแหน่งใหม่ บางคนก็อาจจะพบรักใหม่ บางคนก็อาจจะมีลาภลอย แล้วก็บางคนก็อาจจะหมายถึงชีวิตที่เกิดใหม่ได้เลยนะครับหรือบางคนก็อาจจะได้ลูกได้หลานทั้งหมดความหมายดาวพฤหัสบดีเป็นมหาอุดดีต่อดวงชะตาเช่นนี้แล้วก็ได้วรโคตรียางวรโคตนวาง จนถึงเดือนธันวาคมนะครับ ดังนั้น จะต้องใช้ปัญญาในการพัฒนาตัวเอง ทำตัวเองให้ตื่นอยู่ตลอดเวลา ตื่นด้วยปัญญาด้วยความรู้ หาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เหมือนเป็นการทำให้ตัวเองสดชื่นสดใสเบิกบาน ก็อย่าลืม ดูแลตัวเองใส่ใจตัวเอง ทำตัวเองให้มีความสุขมากที่สุด โดยไม่ขาดซึ่งปัญญา จะเจริญก้าวหน้าเป็นอย่างมาก ดาวอีกดวงหนึ่งก็ถือว่าเด่นต่อดวงชะตา คือดาวการเงินได้แก่พระอังคาร อังคารครองราศีเมษ อังคารนี่เป็นธาตุลม เมษเนี่ยเป็นธาตุไฟ ลมต้องไฟกระพือพัด ความเข้มแข็งความกล้าหาญ แต่อังคารดาวการเงินโคจรมาเป็นเกษตรในภพสุภะ ถ้าแปลเรือนผสมเรือนจะแปลว่าสมปรารถนาในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองหมุนเวียนใช้จ่าย สมปรารถนาในเรื่องของหน้าที่การงานตำแหน่งแห่งหน แต่ก็ต้องพึ่งพาอาศัยผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วย เพราะสุภะก็แปลว่าความดีงาม แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้านาย หรือจะหมายถึงต่างถิ่นต่างประเทศที่อยู่อาศัยก็ได้ บางท่านก็อาจจะได้เดินทางไปเกิดใหม่ในต่างประเทศ มีชีวิตใหม่ มีหน้าที่การงานใหม่ ในเดือนพฤศจิกายนถือว่าเด่นดีมาก ดำเนินการได้ เพราะบางคนบางท่านก็อยากจะมีชีวิตใหม่ อยากจะไปเริ่มต้นใหม่ สำเร็จสมประสงค์ และมีเสถียรภาพดี นี่คืออังคารที่เป็นดาวภพกดุมภะ มาโคจรเป็นเกษตรในภพสุภะ หรือถ้า อยู่ทำงานไปตามปกติ ก็จะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงาน ที่ตัวเองทำ บางคนก็จะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายผู้บังคับบัญชา หรือท่านเองก็อาจจะขึ้นเป็นตำแหน่งใหญ่ หรือจะเป็นเจ้าของกิจการเองก็สามารถทำได้ นี่คือดาวอังคารโคจรเป็นเกษตรในภพสุภะ มีดาวพุธโคจรร่วมด้วย พุธนั่นคือดาวพันธุ พันธุก็จะหมายถึงญาติ หมายถึงที่อยู่อาศัย รถราพาหนะที่ดินอสังหาได้ทั้งหมด เมื่อมาโคจรอยู่ที่ภพสุภะ ก็จะแปลว่าได้ที่อยู่อาศัย มีความเจริญก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพุธนี่ก็จะหมายถึงปัตตนิด้วยจะแปลว่าหุ้นแปลว่าคู่ครองคนรักก็ได้นะครับเมื่อโคจรอยู่ที่ภพสุภะ คนเหล่านั้นก็เกื้อหนุนอุ้มชูแต่ระวังเรื่องวาจาสักหน่อยจะเป็นการดี เพราะอังคารกับพุธเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือพูดไวไป นะปากไวไปอาจจะทำให้เสียหายต้องโทษได้ยิ่ง บางทีสนุกสนานแต่ไม่ดูบุคคลไม่ดูสถานที่เขาเรียกว่าไม่รู้จักกาลเทศะ เพราะความประมาทพลั้งเผลอหรือความเคยชิน จะทำให้ตัวเองมีภาพลักษณ์ที่เสียหายหรือถูกตำหนิได้เพราะว่าพุธอังคาร เล็งกับมฤตยู มฤตยูเนี่ยเขาจะบอกถึงความผันผวนเปลี่ยนแปลงที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดยิ่งเล็งกับพุธและอังคารแล้วเนี่ยก็จะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของตัวเองด้วยนะครับดาวพระศุกร์แทนความหมายเพื่อนพี่น้องการติดต่อการเดินทาง โคจรอยู่ที่ภพปัตตนิเป็นนิจอ่อนกำลัง บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความรัก แต่บางคนก็ อาจจะหมกมุ่นในเรื่องของโลกีวิสัยจนเกินไป มีเรื่องสิ้นเปลืองใช้จ่ายอกหักผิดหวังปะปนกันไปวันที่สองดาวพระศุกร์จะเข้าเป็นเกษตรที่ภพมรณะ คำว่าสหัชชะมาเป็นเกษตรในภพมรณะ จะบ่งบอกถึงเรื่องของการเดินทางไกล บางคนก็เรื่องของการจัดการซึ่งทรัพย์มรดกบางคนก็ไปท่องเที่ยวบางคนก็ไปต่างประเทศ หรือบางท่านบางคนก็ ไปจัดการเรื่องความสวยความงามอะไรที่มันมีตำหนิก็ไปเอาออก จะไปศัลยกรรมไปเสริมสวยได้ทั้งสิ้นเพื่อกำจัดสิ่งที่ทำให้ตัวเองดูเศร้าหมองไม่มีสง่าราศี เมื่อพระศุกร์เข้ามาแบบนี้ความหมายก็แบบนี้แต่บางคนก็อาจจะหมายถึงการเดินทางไปต่างถิ่นต่างจังหวัดไปท่องเที่ยว ซึ่ง ศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยเมื่อเข้ามาเป็นเกษตรลักษณะนี้เหมาะมากกับการเดินทางต่างประเทศ จะไปเที่ยวไปอยู่ไปทำงานก็ถือว่าสำเร็จดี แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ไปต่างประเทศ ก็จะหมายถึงการเข้าวัดเข้าวาทำบุญทำกุศล การท่องเที่ยวจะมีความสุขบางคนก็อาจจะได้การได้งาน ได้มิตรได้เจอผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่จะนำมาซึ่งความสุขความมั่นคงของชีวิตภายในอนาคตนี่แหละพระศุกร์เป็นเกษตรในภพมรณะ และอังคารก็เป็นเกษตรในภพสุภะล้วนมีความสำเร็จดี อาทิตย์อยู่ด้วยที่ภพมรณะ อาทิตย์เนี่ยเป็นดาวภพอริ ในความหมายเสียก็มี ในความหมายที่ดีก็มี ถ้าอริหมายถึงโรคภัยไข้เจ็บ ก็โคจรมาที่ภพมรณะแล้วเป็นนิจ โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นก็จะอ่อนกำลังลง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคในช่องท้องจนถึงทวารหนักทวารเบา อันนี้ก็ต้องดูแลหน่อย แล้วก็เรื่องของความอ้วน คอเลสเตอรอล ใครที่ชอบของหวานช่วงนี้น้ำหนักจะขึ้นเร็ว เนี่ยคือข้อเสีย แล้วก็จะนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บ และก็ความสิ้นเปลือง ในความหมายที่ดี อริแปลว่าที่ปรึกษา อริแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ เมื่อมาอยู่ที่ภพมรณะพระศุกร์เข้ามาร่วมเนี่ย จะหมายถึงการส่งเสริมกัน บางคนก็อาจจะได้ทรัพย์สินมรดกที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทิ้งไว้ให้หรือมอบให้ เนี่ยคือความหมายที่ดี แต่การที่พระศุกร์ร่วมกับพระอาทิตย์เนี่ยเป็นช่วงที่จะต้องเสียสละแบ่งปัน ทำบุญโรงพยาบาล ทำบุญที่วัด ทำบุญกับคนป่วยคนเจ็บคนตาย หรือจะให้อาหารออกโรงทานก็ดี แต่ก็อย่าไปเป็นผู้รับทานเอง ยังไม่เหมาะช่วงดาวโคจรแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวภพพันธุ ช่วง กลางเดือนเนี่ยวันที่ ยี่สิบสาม จะพักองศาถอยหลัง เข้ามาที่ภพมรณะ ในความหมายเนี่ยจะแปลในความหมายที่มิใคร่จะดีนัก ก็ให้ใส่ใจเรื่องหนึ่งละสุขภาพของตัวเอง โดยเฉพาะอาหารการรับประทาน แล้วก็อวัยวะในส่วนช่องท้อง ที่เกี่ยวกับน้ำเช่นกระเพาะปัสสาวะไตกรวยไตกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็จนมาถึงทวารหนักทวารเบาดูแลใส่ใจสุขภาพ ผู้หญิงก็ไปตรวจผู้ชายก็ดูแลสุขภาพของตัวเอง นะในตำแหน่งจุดเพศนะครับ แล้วก็ดาวพุธเนี่ยหมายถึง ดาวภพปัตตนิเมื่อพักองศาถอยหลังมาที่ภพมรณะ ก็ควรใส่ใจสุขภาพของคนที่รัก หรือบางทีก็อาจจะได้ห่างจากคนที่รักในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็ อีกความหมายหนึ่งเนี่ยก็จะบอกถึงเรื่องของการเล่นหุ้นการลงทุนช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีนัก ติดดอยถอยหลัง รอให้พุธเดินหน้าเข้าภพสุภะเสียก่อนจึงจะดี ในวันที่ สิบห้ ห้า สิบหก พฤศจิกายนเวลาบ่ายสามอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพสุภะก็ถือว่า อาทิตย์มาส่องแสงที่ภพสุภะอังคารเป็นเกษตร แล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ พระศุกร์เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีความสุขใจดี ได้พบผู้หลักผู้ใหญ่ นะแล้วก็มีเรื่องเร่งรีบเร่งด่วน มีเรื่องที่จะต้องดำเนินการจัดการ ใครที่มีปัญหาอะไรก็จะมีคนมา ให้การช่วยเหลือ บางทีผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็อาจจะมาขอพึ่งพาอาศัย แล้วที่สำคัญก็คือสุขภาพของตัวเองด้วยมฤตยูอยู่ที่เรือนภพสหัชชะ เล็งมาที่พระศุกร์ อังคารและอาทิตย์จนไปถึงกลางเดือนธันวาคมเรื่องของ สุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องของการเดินทาง จะมีเรื่องเสียทรัพย์ สุขภาพผู้ใหญ่ก็จะเป็นเรื่องเลือดเรื่องไขมันหรือตำแหน่งไตกรวยไตต้องใส่ใจโฟกัสเรื่องพวกนี้ดูเรื่องอาหารการกินให้ดีอันนี้เรื่องสุขภาพทั้งของตัวเองทั้งของผู้ใหญ่ทั้งของคู่ครองคนรัก กิจการงานเรื่องทรัพย์สินเงินทองเรื่องความสำเร็จส่วนตัวนั้นก็ถือว่าเด่นดีมาก แต่ทีนี้ สำหรับคนที่ค่อนข้างจะพักผ่อนน้อย โฟกัสแต่เรื่องการเรื่องงานไม่พักผ่อนไม่หลับนอนช่วงนี้สุขภาพจะทรุดโทรมนะครับ คือดาวพระราหูเนี่ย เป็นดาวภพวินาศวินาศจะแปลว่าเบื้องหลังก็ได้นะความสิ้นเปลืองก็ได้สิ่งลี้ลับก็ได้ มีคนคอยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังใดๆก็ได้นะครับ โดยเฉพาะการสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองหรือมีเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาโดยที่ตัวเองไม่ต้องทำอะไรที่ผ่านมาเป็นอย่างไร นั่นแหละพระราหูโคจรอยู่วันที่ยี่สิบสี่ราหูนวาง จะเข้ามากุมลัคนา นี่ต้องใส่ใจเรื่องของสุขภาพของตัวเองเป็นพิเศษ โดยเฉพาะโรคภัยตามฤดูกาลหรือโรคเก่าอาจจะกำเริบขึ้นมาได้ โฟกัสเรื่องของสุขภาพกันสักนิดลัคนาราศีมีน แล้วการที่ดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวภพลาภะ โคจรมากุมลัคแล้วพักองศาเข้าภพวินาศเนี่ย มันก็จะบอกถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ความสิ้นเปลือง ไปกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ นวางดาวพระเสาร์เป็นประในภพปุตตะนะครับ ลาภะมาปุตตะเนี่ย เอ่อถ้าพูดถึงเรื่องของสุขภาพก็จะเป็นลักษณะของนิ่มของเหลว ในร่างกาย บางคนก็อาจจะเรื่องของกล้ามเนื้อกระดูกอ่อนแรง เพราะผลกระทบจากการพักผ่อนน้อยหรือการทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆเดิมๆมันสะสมมันก็จะเห็นผลเห็นโทษในตอนนี้ ทำให้ เสียการเสียงานเสียโอกาส และบางคนก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการพนันการเสี่ยงโชค เมื่อดาวลาภะมาเป็นประในนวานะครับ ภพปุตตะแบบนี้ ส่วนใหญ่จะเสียมากกว่าได้ ชิบหายมากกว่ามี จึงต้องงดสักหน่อยเรื่องของการพนันการเสี่ยงโชค จนกว่าจะถึงเดือนธันวาคม หลายอย่างจึงจะคลี่คลาย เปิดปีใหม่มาพระเสาร์เริ่มเดินหน้าโชคลาภอยู่กับตัวเองเนี่ยดาวหลายดวงโคจรให้อิทธิพลต่างกัน แต่หลายๆดวงก็จะมีความสัมพันธ์กันมาก โดยเฉพาะตัวคุณเมื่อเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ต้องเกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่ เรื่องค่าใช้จ่ายทรัพย์สินเงินทองด้วยความรักความเสน่หา ผลบุญกุศลที่คุณได้สร้างได้ทำก็จะปรากฏให้เห็นทันตาเป็นความเจริญเป็นความก้าวหน้า ใครอยากจะเดินทางไกลไปต่างถิ่นเพื่อเริ่มต้นชีวิตหรือประกอบอาชีพการงานดำเนินการจะสำเร็จ แต่ก็ต้องโฟกัสเรื่องสุขภาพใส่ใจเรื่องของคนที่รักด้วย ตามนี้คือการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาของลัคนาราศีมีน ในเดือนพฤศจิกายนวันที่ต้องระวังเป็นพิเศษ วันที่หนึ่ง สอง สาม เรื่องของสุขภาพการไหลเวียนของเลือด วันที่ หก เจ็ด แปด เก้า ก็ใส่ใจเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของการเงินอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายมากหรือต้องเดินทาง วันที่ ยี่สิบสี่ ให้ระวังเรื่องของสุขภาพ ความเหน็ดเหนื่อยความยุ่งยากและโรคเก่าๆอาจจะกำเริบขึ้นมาได้ นอกจากนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากกว่าวันที่ไม่ดี สำคัญก็คือมีสติทุกขณะจิต จะเอาชนะปัญหาพ้นผ่านอุปสรรครักษากายรักษาใจให้สดชื่นแจ่มใสเบิกบานอยู่ตลอดด้วยสติของตัวเองนะครับสำเร็จก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองแน่นอน